กลับมาเรื่องนี้ต้องไปข่าวดีที่สุดนะคะของเมื่อวานนี้เลยก็คือมติประวัติศาสตร์กฎหมายสมรสเท่าเทียมที่สุดก็ผ่านสภาวาระ 2 วาระ 3 เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปจะต้องไปผ่านขั้นตอนไหนบ้างแล้วจะถูกดำเนินการใช้จริงๆเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ได้เริ่มใช้จริงๆกันเมื่อไหร่พูดคุยกันเลยดีกว่านะคะครูทันนะคะคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะรองประธานกรรมาธิการเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะครูทันค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีมากค่ะที่ได้พบกัน
ค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยจริงๆสำหรับกฎหมายนี้ในที่สุดก็สำเร็จลุล่วงไปได้แล้วก็คะแนนเสียงโอ้โหท่วมท้นจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครูทันขาขอถามหน่อยว่าขั้นตอนเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมหลังจากนี้จะต้องเป็นยังไงต่อคะ
ก็แน่นอนจะต้องส่งไปที่สมาชิกวุฒิสภานะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่ามีสัญญาณบวกๆมากๆเลยเพราะว่า เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาฉันก็ได้อ่านข่าวของสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ซึ่งพวกท่านก็ได้พูดถึงสิทธิความหลากหลายทางเพศแล้วก็ยังมีข้อเสนอแนะว่าให้สภาผู้แทนราษฎรรีบผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีแปลว่าท่านเนี่ยอยากจะผ่าน กฎหมายฉบับนี้ในวาระก่อนที่พวกท่านจะหมดวาระนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามีการประสานงานกันอยู่แต่ว่าจะเป็นวันไหนยังไม่สามารถตอบได้จริงๆแต่เชื่อว่าเร็วๆนี้เลยค่ะเร็วๆนี้เลยค่ะค่ะ
เห็นข่าวบอกว่าอาจจะเป็นอังคารที่2
อืม
เมษายนแต่ก็ยังไม่แน่นอนใช่ไหมคะคุณทันคะ
อา
ก็ถ้า เหมือนตอนนี้ข่าวมันก็เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าจริงๆทางท่านประธานก็ได้มีการพูดคุยกับท่านอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ข่าวหลุดออกมาแล้วใช่ไหมคะถ้าหลุดมาแล้วก็วันที่สองแล้วกันนะเพราะก็บอกว่า
โอ้รางวัลที่ 2ก็
คุณจะเพิ่งหลุดข่าวนะ
เอาเหรอคะเห็นข่าวออกมาแล้วโอ้อย่างนี้
แต่เหมือนว่า
ถ้าเป็นวันที่ 2จริง
นักข่าวทำงานดีมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
นาง มาเร็วเลยเอาอย่างเงี้ยถ้าเข้าสววันที่2อังคารหน้าแปลว่าวันเดียวจบได้เลยไหมคะสว
ค่ะ
วิธีการพิจารณาของสวค่ะจะไม่ได้เหมือนของสภาผู้แทนราษฎรนะคะคือเขาก็จะมีคณะกรรมาธิการ คณะกรรมการสามัญซึ่งก็จะเป็นการพิจารณาแล้วก็ไม่ได้ต้องมาตั้งกรรมาธิการ
อืม
มาเป็นวาระอะไรแบบนี้เหมือนของสภาผู้แทนราษฎรค่ะก็สามารถที่จะพิจารณาอย่างเร็วขั้นตอนไม่เหมือนกันจะเร็วกว่าค่ะ
ค่ะมองว่ามันน่าจะจบภายในเดือนเมษายนเนี่ยแหละใช่ไหมคะเพราะว่าอย่าลืมนะเดี๋ยวเดือนพฤษภาสวชุดปัจจุบัน
จะปิดแล้วด้วย
จะหมดวาระแล้วกังวลไหมคะเรื่องนี้
ใช่ค่ะจ ริงๆตอนคือจริงๆก็กังวลเรื่องไทม์ไลน์เนอะแต่ครูเชื่อว่าความร่วมมือของทุกฝ่ายอะค่ะมันสามารถทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะคืออันนี้ก็ไม่ได้ไป ล้ำ อำนาจนะคะแต่ฉันเชื่อว่าสปสามารถที่จะ
ค่ะ
manage จัดการเรื่องตารางเวลาได้อย่างดีอยู่แล้วนะคะถ้า เชื่อว่าทุกฝ่ายจะพยายามผลักดันให้เร็วที่สุดก่อนหมดวาระค่ะค่ะ
อ๋อเพราะว่าจะมีเดือน
ค่ะ
Pride Month ไงแล้วบางคนก็คาดการณ์ว่ากฎหมายน่าจะบังคับใช้ได้ช่วงก่อนตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อ เอ๊ะมันจะตรงกับเดือนอะไรนะมิถุนาใช่ไหม
มิถุนายน
อย่างนี้ค่ะคือประกาศ
คาดการณ์แบบนั้น
คือกฎหมายผ่านเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าในการจดทะเบียนจริงเนี่ยคือหลังจากผ่านสวแล้วก็ต้องทูลเกล้านะคะพอทูลเกล้าเสร็จปุ๊บก็จะประกาศในราชกิจจา
ค่ะ อา
ทีนี้พอประกาศในราชกิจจาเนี่ยจะมีเวลา120วันให้หน่วยงานรัฐเตรียมตัวนะคะแล้วหลังจากนั้นจะ
ค่ะ
อ๋อ
จดทะเบียนได้เลยคือ 120วันเนี่ยค่ะหมาย
120 วันก่อนอืม
คือ ค่ะเพราะว่าศาลเขาจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนว่ากฎหมาย แก้อะไรบ้างใช่ไหมแล้วก็ การพิจารณาจากคดีจากนี้ไปจะต้องแก้ไขอย่างไรทำความเข้าใจ การรับอุปการะบุตรบุญธรรมจะต้องทำยัง
อืม
ค่ะ
ไงใช่ไหมฮะแล้วก็
อา
ทะเบียนสมรสจะต้องเปลี่ยนแปลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการจัดการเตรียมตัวค่ะ
อืม
อ
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องรอทูลเกืล้าประกาศในราชกิจจาแล้วก็รออีก120วันก็ประมาณสัก4เดือนนะคะ
ม ค่ะ
ทีนี้เรื่อง
ก็คาดว่าปลายปีนะคาดว่าปลายปี
ปลายปีเนาะ
อื
ค่ะ
ปลายปีแล้วก่อนหน้านี้เห็นช่วงกุมภาพันธ์น่ะ
ม
LGBTQ ไปจดทะเบียน สมรสกันที่อำเภอเยอะมากเลยอันนั้นเป็นแค่กิมมิคใช่ไหมคะ
ก็
ไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหมคะ
คิดใช่ค่ะใช่ค่ะมันเป็นกิมมิคก็คิดว่าเป็นทุกฝ่ายพยายามที่จะ สร้างการขับเคลื่อนไปด้วยกันนะฮะฉันก็เลยคิดว่าเรื่องนี้มันก็เป็น เรื่องดีๆนั่นแหละก็คืออาจจะยังไม่มีผลทางกฎหมายแต่ก็เป็นแรงกระตุ้นให้คนทุกคนเนี่ยตระหนักรู้ถึงสิทธิค่ะ
ค่ะครูทันอยากจะย้ำถึงสิทธิอีกสักรอบไหมคะเพราะเห็นว่าเมื่อวานนี้ก็มีเติมข้อกฎหมายใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ อืม ค่ะ
หมายถึงว่าเติมข้อกฎหมายใหม่ๆอ๋อหมายถึงว่าเราเพิ่มบทบัญญัติอันนี้ค่ะก็คือ เรื่องบุพการีลำดับแรกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครูทันช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วกฎหมาย กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะก็ <coughs> เดี๋ยวกันนะเสียงแหบ เราสามารถรับบุตรบุญธรรม ได้นะคะอันนี้ต้องเคลียร์ก่อนอาจจะมีข่าวผิดพลาดนะคะซึ่ง ผู้รับอุปการะบุตรบุญธรรมนั้นเราก็เป็นผู้รับอุปการะบุตร ซึ่งมันเป็นคำที่เป็นกลางทางเพศอยู่แล้ว นะคะทีนี้ ในเรื่องของที่จะเป็นบิดามารดาเนี่ย มันก็ต้องไปแก้ที่กฎหมาย ตั้งครรภ์ทางเทคโนโลยี ใช่ไหมคะทีนี้พอการตั้งครรภ์ทางเทคโนโลยีปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปแก้ตรงนั้นปุ๊บนั่นหมายถึงว่าเราก็ให้สิทธิ์ บิดามารดาหรือกลุ่มครอบครัวใช้สิทธิ์ตรงเนี้ยให้มีสิทธิตามบิดามารดา ตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายอื่นๆคือมันต้องไปแก้ที่ การตั้งครรภ์ทางเทคโนโลยีอะค่ะคือหมายถึงว่าจริงๆถ้าเราเพิ่มคำปุ๊บเนี่ยพอมันเป็นคำใหม่เนี่ย
อืม ค่ะ
เท่ากับว่ามัน มันอย่างที่บอกค่ะคู่สมรสเนี่ย มันจำเป็นที่ต้องใช้กฎหมายที่มีคำว่าคู่สมรสอยู่
อืม ค่ะ
อืม
คือสมมติว่าถ้าเกิดเราใช้คำใหม่ปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่ากฎหมายอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้สิทธิการคุ้มครองเลยค่ะ
อ
อ๋อถ้าเป็นกืฎหมายเดิมปกติเนี่ยก็ถ้าไปรับบุตรบุญธรรมเขาจะใช้คำว่าเป็นพ่อแม่อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นกรณีนี้เป็นกฎหมายใหม่ก็จะเลยจะใช้คำว่าบุพการีลำดับแรก
ม
ถ้าจะหมายความก็คือประมาณนั้น
ค่ะ ไม่ค่ะคือจริงๆไอเนี้ยเนี่ยมันเป็นอาจจะมี misunderstanding คือจริงๆคณะกรรมาธิการเรามองว่า เรามีกฎหมายรับอุปการะบุตรบุญธรรมอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะค่ะ
นั่นหมายถึงว่าพอการรับอุปการะบุตรบุญธรรมเนี่ยจริงๆทุกเพศรับได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ คนที่รับอุปการะบุตรบุญธรรมเนี่ยเขาก็มีสถานะเป็นผู้อุปการะบุตรบุญธรรม
อืม
ทีนี้การที่เราไปบัญญัติคำว่าบุพการีลำดับแรกเนี่ยมันเป็นคำทางสายโลหิตนึกออกไหมคะนั่นหมายถึงว่า
ค่ะ
เรา ลูกของพ่อแม่ที่เป็น LGBT ก็เท่ากับว่าจะต้องเลี้ยงบิดามารดาที่เป็นเจ้าของอสุจิกับไข่แล้วก็ต้องเลี้ยงดู
อืมค่ะ
พ่อแม่ที่เป็น LGBT ซึ่ง กฎหมายเนี่ยบุตรยังมีหน้าที่ต่อบิดามารดาใช่ไหมคะนั่นหมายถึงว่าการที่เราเป็นผู้อุปการะบุตรบุญธรรมเนี่ยเราจะไม่ได้มีสิทธิ์ในเรื่องของมรดกหรือทรัพย์สินของ
ค่ะ
ผู้ที่เรารับอุปการะเนาะ
อืม
อ
ค่ะ
หมายถึงว่า
ืม
ต้องเป็นพ่อแม่ตามสายเลือด
ไม่งั้น
อื
ก่อนอย่างนั้นถูกไหมคะ
มๆๆๆ
ใช่คือนั่นหมายถึงว่า
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆแล้วตรงนี้มันเหมือนกับว่า เขาดูแลผลประโยชน์เด็กสูงสุดไงฮะกฎหมายนั่นหมายถึงว่า สมมติเกิดมีลูกเศรษฐีคนหนึ่งพ่อแม่เสียชีวิต
ค่ะ
ก็จะมีคนแย่งกันเป็นผู้อุปการะบุตรบุญธรรมเพราะหวังสมบัติจากเด็ก
อา
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยื
อ ม
กฎหมายมันจึงมีในเรื่องของผู้ที่รับอุปการะบุตรบุญธรรมเนี่ยก็ต้องรับอุปการะและได้อำนาจปกครองแต่ไม่ได้หมายความว่าเราได้สิทธิ์ของความเป็นพ่อเป็นแม่ทั้งหมดจากพ่อแม่ที่เป็นเจ้าของอสุจิกับไข่อะค่ะค่ะ
อ๋อมันก็จะมีรายละเอียด <chuckles> อีก step
อืมอืม
ใช่
หนึ่งอีกอาค่ะ
แต่
ใช่
ค่ะ
ซึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายถึงว่า คือจริงๆแล้วมันเป็นคำทางกฎหมายมันเป็นวิธีการบัญญัติกฎหมายนะคะคือถามว่าตอนนี้มันอาจจะมีข่าวผิดพลาดว่า
ค่ะ
เอารับบุตรบุญธรรมไม่ได้หรอรับได้และจริงๆรับได้อยู่แล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อซึ่งไม่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดตรงนี้ก็เป็นจุดที่
อืม
เราต้องทำยังไงต่อคะหรือว่าก็เพียงพอแล้วสำหรับ
อืม
คือ
สิทธิ์
จริงๆถ้าเราจะเอาสิทธิ์มากกว่านี้เราก็ต้องถามผู้ชายผู้หญิงด้วยเพราะว่าผู้ชายผู้หญิงเขาโอเคไหม
ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเรื่องที่ตกลงกันได้แล้วแต่เคสหรือเปล่าคะ
นึกออกไหมฮะ ไม่ค่ะหมายถึงว่าถ้าเราจะแก้กฎหมายให้ ให้ความเป็นพ่อเป็นแม่เจ้าของอสุจิกับไข่ ขาดซึ่งจากกันเนี่ยเราต้องถามแล้วมันต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สังคมต้องพูดคุยกันนะคะ
เป็นอีก step หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เอาเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมก่อนทีนี้ขอกลับไปถามเรื่องมติในสภาโอ้โหเกือบเอกฉันท์เลยอะ
ค่ะ อ่า อืม โอ้โหฉลุยเลย
ฉลุยเลย 400เสียงที่มาแบบท่วมท้นแบบนี้สะท้อนอะไรบ้างคะครูธัญคะ
ค่ะ
ฉันคิดว่ามันต่างจากสมัยที่แล้วนะเพราะว่าสมัยที่แล้วเนี่ยคือเวลาที่เราทำงานเรื่องนี้เราเหมือนหลังชนฝา นะฮะคือเราหลังชนฝาแต่ว่าพอการทำงานสภาชุดนี้เนี่ยมันเหมือนว่า
ค่ะ
เรามีคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันแล้วเราก็เห็นว่า พอทุกอย่างมันเกิดความร่วมมือซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วมันก็ทำให้เกิดขึ้นนะฮะคือท่านไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรเลยกับ การทำงาน สภาชุดนี้เพราะว่ามันสมรสเท่าเทียมกลายเป็นแคมเปญหาเสียงของหลายพรรคการเมืองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในเวลาคุณเข้ามาคุณต้องทำสิ่งนี้มันทำให้เรารู้สึกว่ามันผ่านแน่นอนค่ะมันผ่านแน่นอนแล้วว่าแล้วเมื่อวานเราก็รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็
อืม ค่ะ
เรารู้สึกแบบ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ
อืม ค่ะอย่างนี้ เมื่อวานพอรู้ผลนะคะว่าการลงมติเรื่องของร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านสภาแล้วปรากฏว่าคุณธนาธรแกโพสต์ Facebook แล้วก็ระบุแบบนี้บอกว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายค้านและรัฐบาลเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งใช่ในมุมของครูธัญมองว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันเหมือนมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมสำหรับกรณีของฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลที่แบบทำงานด้วยกันได้จริงๆนะ
ค่ะ เป็นหลัก
ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จริงๆมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะคือถ้าเรามองประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะคือฉันเชื่อว่า คนไทยหรือในสังคมการเมืองเนี่ยเราก็ต่างรู้กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเวลาที่เราทำงานมันมีเรื่องของการเมืองมันมีเรื่องของผลประโยชน์เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจึงเป็นเรื่องที่บางครั้งเนี่ยประชาชนไม่ได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆนะฮะดังนั้นนั่นหมายถึงว่า มันก็ควรจะคิดแบบนี้ทุกเรื่องว่าเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์สูงสุด คือถ้าเกิดเราพูดกันตรงๆว่ามันก็มี เวลาที่ไม่มีเรื่องผลประโยชน์อะเรื่องบางเรื่องมันก็ไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะอย่างเช่นสวัสดิการที่ดี อย่างเช่นสวัสดิการยาที่ดี ถ้าตราบใดมีพรรคการเมืองที่รับเงินของอีกบริษัทยาหนึ่งอยู่ เขาก็อาจจะต้องใช้ยาของบริษัทนั้นซึ่งทั้งที่อาจจะมีอีกยาอีกบริษัทหนึ่งดีกว่าอันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับคือเพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดเรามองเป้าหมายของประชาชนฉันเชื่อว่าสิ่งที่คุณธนาธรพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่
ค่ะ
มันควรจะเกิดขึ้นมันควรจะเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะครูทันขาตอนนี้สื่อนอกก็ตีข่าวเรื่องนี้เยอะมากเลยนะคะก็ในมุมบวกว่าชมเชยประเทศเราว่าตอนนี้ประเทศไทยก็จะเป็นประเทศแรกถ้ากฎหมายผ่านนะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะทีนี้ถามครูทันนิดนึงว่าผลดีนอกจาก
ค่ะ อืม อา ค่ะ อา ใช่ค่ะ
คนไทยเองแล้วเนี่ยค่ะกลุ่ม LGBTQ แล้วมีส่งผลดีในด้านอื่นๆยังไงบ้างคะกับต่างชาตินะคะที่จะเข้ามา
ฉันคิดว่าแน่นอนคือเราก็คงสามารถมีคุณสมบัติซึ่งยังต้องจับตาดูนะคะว่าจะ bidding pride ได้หรือเปล่าแน่นอนเรามีกฎหมายสำหรับผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะแล้วก็แน่นอนที่สุดมันก็จะ ดึงคนที่ สร้างการท่องเที่ยวเนาะสร้างการท่องเที่ยวของชาวต่างชาตินะ และที่สำคัญการลงทุนมันก็จะดีขึ้นใช่ไหมฮะคือคนก็จะลงทุนในครอบครัวมากขึ้นคนก็จะ แต่งงานกันมากขึ้นเราจะไปงานสมรสกันมากขึ้นเราคนจะกู้ซื้อบ้านเยอะขึ้นคนจะ
อืม
ดาวน์รถเยอะขึ้น
อืมอืม
เราจะมีเพื่อนที่มีความสุขมากขึ้นและ เขาสามารถที่จะถูกรับรองตามกฎหมายเด็กกระเทยใน โรงเรียนก็จะไม่ถูกล้อเพราะว่าก็อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่า เด็กเหล่านั้นก็จะมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ว่าฉันมีกฎหมายประเทศนี้ยอมรับฉันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือฉันคิดว่ามันจะเปลี่ยนไปหมดคือถ้าถามว่าต่างชาติเนี่ยแน่นอนคือมันเหมือนว่าประเทศเราได้รับการยอมรับจากนานาชาติ Interpride เราก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่จะ bidding ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเราที่เรา
ค่ะ
bidding Interpride ปุ๊บเนี่ย การท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ ในสายของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็จะหลั่งไหลมาที่ประเทศไทยและมันไม่ได้หลั่งไหลมาแค่เฉพาะเดือน
อืม อืม
June มันจะหลั่งไหลมาตลอด
ค่ะ
เรื่อยๆนะคะเป็นแล้วก็ที่สำคัญในประเทศก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นค่ะฉันคิดว่ามันเป็นผลบวกบวกบวกซุปเปอร์บวกเลยล่ะค่ะค่ะ
ค่ะ อืมอืม เพราะคนก็จะมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความเท่าเทียมนอกจาก
ค่ะ
แล้วมีความสุขกับความรักแล้วก็มีเม็ดเงินด้านเศรษฐกิจเยอะด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะประมาณนี้ค่ะครูทันขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้าสายกับเราวันนี้
ใช่ใช่ ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ยินดีด้วยจริงๆ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
กับทุกๆคนในไทยเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ